เจริญสุขทุกทุกท่านโปรดสดับสารนิทานคำกรอนเกิดขึ้นที่ฟังวนวังสาครระวังแม่ลูกอ่อนละแต่ก่อนมาลูกสาวเศรษฐีผู้มีทรัพย์หนีตามไปกับว่าหนุ่มชาวนาว่าด้วยฤทธิ์รักสลักอุราจึงหนีบิดาและมารดอนว่าเธอความรักเป็นอมตะไม่เธอทานนะเป็นสิ่งแน่นอนนี่จนละกระทั่งตั้งละอุทรละขึ้นมาอ่อนอ่อนก็เริ่มระกำความยากจนทนลำบากยามตกยากทนตากตำต้องเผาทานเป็นงานประจำมีเช้ายันค่ำขารำเค็ญถึงยามปอดขอดบุตราไรที่พึ่งพาสุดหาแลเห็นน้ำตาไรตก ตกละกะเซนละคราวยากเย็นระทมทวีจวบกระทั่งนางตั้งท้องเป็นครั้งที่สองมองราศีกระจองงอแงท้องแก่เต็มทีเจ้าโรคหัวปีเริ่มสุขสนละต่างปรึกษากันนาสงสารคืนอยู่ไปนานคงไม่มีผลตกลงใจจะกลับละไปบ้าละตนละเพราะเรือจะทนทุกทรมานเอาลูกขึ้นเอวน้ำตาผัวคอนหาบตามประสาระหกระเหินเดินทางมาย่ำสนทยาก็เข้า ใสเมียเกิดเจ็บท้องร้องไห้โฮ ว่าโอจะทำชนายนางบิดกายเพียง เคียงขาใจท่านโปรดฟังต่อไป ด้วยใจเมตตา ฝ่ายเจ้าผัวหรือกอดเสเส กระเบอ กระเบอ ทะเรอ ทะรางกงกลางเงเงละออกเดินหายา ว่า นิจาถูกงูกัดตายฟ้าคำรน ฝนละก็ตกละวันหนาวสั่นงกฝนละตกละไม่หายว่าทรงสารนาง เพียงวางวายทุรนทุรายดิน ครวญคราง จนละบรรลุละตัดละจบสมัยอรุโนไทย เริ่มสร้างเห็นผัวมวยมอนละนอนละทับทาง ดังใจนางละโดนอัคคี นางเริ่มตนละตะโกนละกองเมื่อกุมทอง มองราศี ว่าโรคในคาละ ออกทันละที ละดู เป็นที่ ทุเรศทุราง กาบศพรา น้ำตา ละลุ่มคนละจูงคนละพี่โทบพี่ทางละตัดป่าออกทุ่งละพลุงละพลัง ว่าจนถึงฝั่ง มหา นาที สั่งลูกคนใหญ่ ให้คอยท่า เดี๋ยวแม่ จะมารับว่าลูกที่นี่ แล้วเธอละลูกน้อยลุยลอยวารีลึกเมียตื่นมี พาทานทนละครั้นถึงฝั่งคอยวางลูกน้อยห่วงลูกที่คอยย้อนกลับ อีกคนแต่พอชมนางละถึงกลางสายชนเหยี่ยวใหญ่โฉบวนเฉียวลูกน้อยไป นางหมดแรงตัวแข็งถือโบกไม้โบกมือร้องตามเหยี่ยวใหญ่ลูกที่ยืนดูแล้วก็ไม่รู้อะ ไรนึกว่าแม่ให้นี่ตามไปละกำมัง ถึงความตาย นางเห็นลูกชายตายอย่างสิ้นหวัง นี่ต้นสิ้นใจกับลูกตายวนวางเดี๋ยวนี้ชื่อยังอยู่ริมฝั่งเจ้าพระยา โอ้ ชีวิต คิดชนะ นี่ใครหนอใคร ลิขิต ประกาศสิทธิ์ ของศิวะ นี่เรือของพระพรหมเจ้า นี่บางกำเนิดนี่เกิดมานะ พอลืมตา มองโลก บางมีโชคบางอับโชค มีสุขโศก ปนเศร้า แต่จอมนาราพิโสด ท่านสอนพุทธบริษัท นี่เป็นธรรมะระนอปรมาตอ้างถึงอำนาจกรรมเก่า นี่ว่ากุศลาละกันอวธรรมานะ มนุษย์เกิดมามีสุข อกุศลาละกันอวพาให้ทุกข์ ดังไฟที่ลุกรุมเรา นี่บางกึ่งดี ว่ากึ่งชั่ว เพราะตัวของตัวมัววุ่น นี่สร้างทั้งบุญและกันอว่าทั้งบาป เหมือนดำละที่ฉาบด้วยขาว นี่ผมมีชายหล่อว่าบัณฑิต อันมีจิตเสน่หา ที่จะเป็นฮักว่าหนอว่าเทศนานะ มาเจรจาอยู่อเยา นี่จึงตั้งศรัทธาสาธก เรื่องของยาจกยากจนนี่ มีตากับยายแล้วก็หนอว่าสองคน ผูกมาละอยู่บนละเชิงเขา แกเลี้ยงแม่กายให้อูนะ มีลูกอยู่ เจ็ดตัว นี่เช้าก็ออกไปริมรั้ว จิกินแล้วก็น้องเม็ดถั่วเม็ดข้าว เวลามีเหยี่ยวแล้วก็หนอว่าเที่ยวโชว์ สิแม่ก็ออกปีกอุ้ม นี่กลางซองปีกนี่ออกคุมนี่ พาลูกทั้งกลุ่มเข้าเรา แม่ไก่จะปอบควันลูก ว่าเสียงกุ๊กกุ๊กบุกควาน ลูกตอบเจียบเจียบแล้วก็นอว่าเสียงดังลั่น ทั้งทั้งที่ควานละพระเจ้า และเคลียข้าวนี่ออกเพื่อ ต่างคุยเหยื่อออกให้ ลูกไก่แม่ไก่แล้วก็นอว่าละเอียทุก สิไม่ไม่สวงแล้วก็นอว่าได้เท่า อมถึงข้าวจะสิ้นแล้วก็นอว่าชีวิต เมื่อไก่อาทิตย์อัสดง นี่มีพระภิกษุแล้วก็นอว่าหนึ่งองค์เนี่ย เดินออกจากดงละชายเขา ทุดงเดียวละนอว่าดันดน เห็นสายานละก็สมัย นี่หยุดกลางขดเอ้ยว่าพันทันใดละหลักบานตายายละก็นอผู้เฒ่า อยากรู้เรื่องต่อลิก็ต้อง มาฟังต่ออยากรู้เรื่องต่อก็ต้องมาฟังต่อเอา พระธุดงค์ทรงกฎ ตะวัน ก็หมดแสงส่อง อาสายโคมทองจันทรานะ ที่ลอยขึ้นมายอดเขา นี่ฝ่ายว่าสอง ยายตานะ จึงเกิดศรัทธา สงสาร พระผู้ พิศก อาจารย์ จะขาดอาหารมื้อเช้า อยู่ดงกันดารป่านนี้นอชนี้ หรือก็ ไม่มี บ้านอื่น ว่าข้าวจะคำนี่น้ำจะเกิน จะมีใครยืนให้เล่า นี่พวกฟักแฟงแตงกวา ของเราสิก็มาตายหมด นึกสงสารนี่คุณละพระจะอด ทั้งสองกำสดโศกเศร้า สักคู่หนึ่งตาจึงเอ่ย แน่นี่ยายเอ่ยตอนแจ้ง ต้องเชือดแม่ไก่แล้วแกง ฝ่ายคุณยายไม่แยงตาเท่า นี่ฝ่ายแม่ไก่ได้ยิน น้ำตาริน รีไหล นี่ครั้นจะรีบหนีไป ก็คงต้องตายเสียเปล่าๆนี่อนิจจา แม่ไก่ ยังมีน้ำใจรู้คุณ ที่ยายตาการุณ คิดแทนคุณเม็ดข้าว น้ำตาไหล เรียกลูกเข้ามาซุก ซอกอก น้ำตาแม่ไก่ไหล ตก ในหัวอก ปวดร้าว อาปากออกนี่บอกลูก นี่แม่ต้องถูกตาเชือด นี่คอยดูเลือดแม่ไหล พรุ่งนี้ต้องตายจากเจ้า มาเถิดลูกมาสู่อก ให้แม่ ก็ ดกกก่อนตาย แม่ขอจะกกละนอเป็นครั้งสุดท้าย แม่ต้องตายตอนเช้า นี่อย่าทะเลาะ บอกแวง นี่อย่าขัดแย้งเหยียดหยาน นี่จงรู้จักละกันอว่ารักกัน อย่าพลละพาละกันอว่าสับเผา เจ้าตัวใหญ่ สายสวัสด อยากนี้ออกราดน้องน้อง นี่จงปกครองดูแล นะ ให้เหมือนละกันนอที่แม่เลี้ยงเจ้า น่าสงสารแม่ไก่ น้ำตาไหลสอนลูกนี่เช้าก็ทวงตาเชือด ต้องล้างเลือดน้องเรา นี่ส่วนลูกไก่แล้วก็นอว่าทั้งเจ็ด นี่เหมือนถูกเด็ดว่าดวงใจ จึงพากันโดดเอ้ยว่าเข้ากองไฟละตายละกตาแม่ไก่ละดังกล่าว ด้วยอานิสงส์แล้วก็นอว่าอันประเสริฐด้วยอานิสงส์แล้วก็นอ อันประเสริฐ โลกกาย จึงไปเกิดเป็น ดาว